สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มายินดีกับน้องลิซ่านะครับ ที่ IG ของน้องนะครับ ตอนนี้ก็ได้ ผู้ติดตาม 52.4 ล้านคนแล้ว เย้ พร้อมกับเมื่อคืนนะครับ น้องลิซ่าได้มาอัพ IG นะครับ ช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มนะ กับรูปนี้เลย น้องก็เลือกลง 4 รูปนะครับผม ก็คือหมวกกันน็อก และก็จักรยานยนต์นะครับผม ซึ่งไม่ต้องสืบเลยว่า Sold Out เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็ของหมวกของน้องลิซ่าจะพิเศษตรงที่ว่าจะมีข้อความนะครับ เขียนว่าลิซ่าแล้วก็คุณพ่อเอดี้นะครับ ซึ่ง ก็ไม่ต้องสืบเลยนะครับว่าใครเป็นคนส่งให้น้องนะครับ เราก็มาดูรูปน้องกับคุณพ่อเอดี้ดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นงานนะครับ ที่ซิลีน ที่น้องได้ไปมานะครับผม